ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพีคถ่านอัดแท่งนะครับ เราจะมานำเสนอเป็นถ่านแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 12 ก้อน ประมาณ 1.5 กิโลนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วอย่างนี้ครับเนี่ยครับ สวยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ติดง่ายไฟแรงนะครับ เป็นถ่านไร้ควันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 100 แพ็คนะครับ ส่งอยู่ที่ 21 บาทนะครับนำไปขายที่ 25 บาทนะครับ ถ้าสั่ง 300 แพ็คอยู่ที่ 20 บาท ถ้าสั่ง 500 แพ็คอยู่ที่ 19 บาท ถ้าสั่ง 1,000 แพ็คนะครับ อยู่ที่ 18 บาทนะครับ ต่างจังหวัดเริ่มต้นที่ 300 แพ็คนะครับ ส่งอยู่ที่ 20 บาทนะครับ บนรถนะครับเนี่ยครับ วันนี้ครับตรงบนรถนี้นะครับ มีทั้งหมด 1,300 แพ็คนะครับ ก็คือมีตัวแทนที่ อยุธยานะครับ อยู่อำเภอท่าเรือนะครับเนี่ยครับ อยู่อำเภอท่าเรือนะครับ สั่งไปทั้งหมด 1,000 แพ็คนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ท่านใดที่อยู่อยุธยาก็สามารถไปติดต่อได้นะครับ หรือว่าถามข้อมูลมาได้นะครับ ว่า อยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็ที่สระบุรีนะครับ สั่งไป 300 แพ็คนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเรายังมีเป็นป้ายไวนิลนะครับ ติดหน้าร้านให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแบบในไวนิลเดี๋ยวเราจะส่งให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ